นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลห้วยหลัวเขตหนึ่งที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลลำห้วยหลัวเขตหนึ่งโปรดเลือกนายคมกฤษตาทิพย์หรือวุฒิเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปดคนรุ่นใหม่ซื่อสัตย์จริงใจตั้งใจพัฒนาเข้าหาง่ายอาสาเข้าไปทำงานประสานความต้องการของชุมชนเต็มที่เพื่อบ้านเมืองเทศบาลก้าวหน้ามุ่งมั่นพัฒนาสรรหาความเจริญขอโอกาสได้ทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลลำห้วยหลัวพูดจริงทำจริงไม่ทิ้งประชาชนขอเป็นทางเลือกใหม่จริงใจรับใช้พี่น้องเลือกนายคมกฤษตาทิพย์หรือวุฒิกาเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปดจบการศึกษาปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตและได้เป็นตัวแทนนักกีฬารักบี้ยุวชนทีมชาติไทยปีพ.ศ.
ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ขอโอกาสรับใช้ชาวเทศบาลตำบลลำห้วยหลัวเขตหนึ่งพัฒนาชุมชนให้ดีขึ้นซื่อสัตย์จริงใจชอบพัฒนาจิตอาสาตรงไปตรงมาต้องเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปดขอเป็นทางเลือกใหม่จริงใจรับใช้พี่น้องโปรดเลือกนายคมกฤษตาทิพย์หรือวุฒิเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปดเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลลำห้วยหลัวเขตหนึ่งโปรดเลือกนายคมกฤษตาทิพย์หรือวุฒิกาเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปดผู้สมัครอิสระพร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นเลือกนายคมกฤษตาทิพย์หรือวุฒิกาเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปด
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลลำห้วยหลัวเขตหนึ่งโปรดเลือกนายคมกฤษตาทิพย์หรือวุฒิกาเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปดยี่สิบแปดมีนาคมเข้าคูหา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอท คอม
กาเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปด
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนดี